สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันครั้งนี้กับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า ฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขาเล่ม สาม ค่ะ หลังจากจบประโยคสะเทือนใจเป็นข้าที่ผิดต่อเจ้า หลุดออกมาซ้ำๆจากปากของหว่านหนิง โม่หลานก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป เขาลงมือบทจูบหว่านหนิงด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกห่วงหาต่อร่างกายนี้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว หรือความรู้สึกที่เคียดแค้นที่มีต่อร่างนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าของวาหนิงถอดออกยากจนเขานึกโมโหกระชากมันออก ทำให้รัดเกล้าของสยาซือที่เขาเคยให้ไว้กับเด็กนั้นหล่นออกมาจากสาบเสื้อวาหนิง เขาคงได้ล่วงเกินร่างนี้ไปแล้ว แต่เพราะรัดเกล้านั้นทำให้เขาหยุดมือลง เพราะเขาไม่แน่ใจว่าสรุปแล้ววาหนิงมีสยาซือเป็นลูกจริงหรือไม่ ทำไมคำว่าเป็นข้าที่ผิดต่อเจ้าเป็นตายไม่คิดแค้นถึงสะเทือนใจโม่หลานขนาดนั้น นั่นก็เพราะในชาติก่อน ในขณะที่โม่หลานกำลังทำร้ายเสวยเมิง หวานหนิงได้ใช้พลังสุดท้ายของชีวิต เรียกเอาพินอาวุธลับอีกอย่างของตนเองออกมาเพื่อปราบเหล่ามารที่โม่หลานสร้างขึ้น พร้อมยังทั้งใช้พินนั้นรักษาแผลให้ตัวโม่หลาน ก่อนที่จะสละร่างทิ้งดิ่งลงพื้นและตายในอ้อมแขนของโม่หลาน คำพูดนั้น คำสุดท้ายจากคนที่รู้จักเขาอย่างดี ทิ้งเอาไว้ แล้วในโลกนั้น ก็ไม่เหลือใครอีกแล้วที่รู้จักเขา เช้าตื่นมาวาหนิงไม่รู้เรื่องเมื่อคืนที่ตัวเองโดนปั้มจูบไปแม้แต่น้อย แต่เขากลับต้องตื่นตระหนกเมื่อถูกโม่หลานถามตอกย้ำเกี่ยวกับสยาซือ โม่หลานยังคงเข้าใจผิดเรื่องสยาซือต่อไปคิดว่าเป็นลูกของหวานหนิง ส่วนหวานหนิงเองนั้นก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีอิทธิพลอย่างไรกับตัวโม่หลาน ในขณะที่กำลังทานข้าวเช้าในที่พักนั่นเอง ที่ทั้งสองคนสืบได้ความว่าศิษย์ของสำนักลู่เฟิงเป็นคนประมูลดาบนั้นไปได้ แถมในวันนี้ศิษย์ของสำนักลู่เฟิงต่างมาพักที่เดียวกับเขา คืนนั้นโม่หลานจึงลองใช้จิตตัวเองเรียกปู้กุ้ยดาบของตัวเองให้มาหา แม้เขาจะสามารถสื่อถึงปู้กุ้ยได้ แต่ปู้กุ้ยก็ไม่สามารถกลับมาหาเขาได้เหมือนว่าถูกขังไว้ที่ใดที่หนึ่ง เรียกปู้กุ้ย ปู้กุ้ยไม่มา สิ่งที่มากลับเป็นชายลึกลับรูปร่างสูงใหญ่ ชายที่กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ เช่นเดียวกันกับเขา ชายลึกลับผู้นี้บอกให้เขาปกป้องซื่อเหมยในชาตินี้ให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเสียชาติเกิดที่กลับมา โม่หลานพยายามเค้นถามว่าคนผู้นี้คือใคร แต่เขาก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ แม้ขนาดใบหน้าก็ไม่สามารถมองเห็น โม่หลานจึงได้แต่พยายามเค้นคิดว่าใครกันนะที่อยากปกป้องซื่อเหมยขนาดนี้ ชายลึกลับที่มีธาตุน้ำเป็นอาวุธ หลังจากชายผู้นั้นบอกให้โม่หลานจำไว้ว่าซื่อเหมยสำคัญกับเขาเพียงใด ชายคนนั้นก็ถือดาบตรงมาหาเขาใช้วิชาที่เรียกว่าอาคมจิตกุศล อาคมที่จะทำให้ถ้ารักใครก็จะยิ่งรัก ถ้าเกลียดก็จะยิ่งเคียดแค้น เมื่อไล่อาคมเสร็จ โมหลานก็สลบลงไป ชายผู้นั้นใช้ช่วงเวลานี้ใช้อาคมอีกอันทำให้โมหลานลืมเรื่องราวของคืนนี้และลืมเรื่องของตัวเองไปเสียสิ้น ตื่นมาอีกที โมหลานจึงจำเรื่องราวของเมื่อคืนไม่ได้ แถมยังไม่เข้าใจว่าทำไมร่างกายตัวเองถึงได้มีปฏิกิริยากับร่างกายของหวานหนิงมากขนาดนี้ ทั้งที่พยายามจะสงบใจ แต่พอได้อยู่ใกล้เท่านั้น ร่างกายก็กลับมอดไหม้ ไฟลุกโชน อยากจะแนบชิด ทั้งสองคนหารือกันว่าการท่องยุทธภพนั้นอาจจะไม่สามารถตามหาคนที่สร้างกลลวงได้เจอ ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังสำนัก เมื่อกลับขึ้นไป เขาก็ต้องพบว่ามีสำนักอื่นๆบุกขึ้นมา เพื่อรอเจอเขาสองคน หลายสำนักรอให้เขาสองศิษย์อาจารย์ รับผิดชอบ เพราะตอนนี้มีปีศาจร้ายอาละวาดที่หมู่บ้านแต่งผี หมู่บ้านที่พวกเขาเคยลงไปช่วยเจ้าสาวที่มีชื่อว่าลั่วเซียนเซียน หลายคนเชื่อว่าที่มีผีอาละวาดจนผู้คนล้มตายนั้น ก็เพราะเป็นยันที่พวกเขาให้ไว้ เมื่อทั้งสองลงไปก็พบว่าลั่วเซียนไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เหมือนตอนนี้เธอกำลังเป็นหุ่นเชิดให้ใครสักคนมากกว่า แต่ด้วยมีผีร้ายล่องลอยเต็มไปทั่วเมือง หวานหนิงจึงต้องลงไปเพียงวิญญาณและทิ้งร่างกายให้โม่หลานที่อยู่ข้างนอกข่ายอาคมนั้นดูแล โม่หลานใช้กำลังตัวเองเต็มที่เพื่อปกป้องไม่ให้ใครทำร้ายค่ายอาคมนั้น แล้วก็ไม่ให้ใครทำร้ายร่างกายของหวานหนิง แม้หวานหนิงจะสามารถปราบผีดิบไปจนถึงลั่วเซียนได้ สุดท้ายแล้วมันก็ไร้ความหมาย เมื่อคนที่อยู่เบื้องหลังใช้ธาตุไม้ธาตุของลั่วเซียนที่เต็มไปด้วยความแค้นเป็นที่รวมอำนาจ ดังนั้นในเมืองจึงยิ่งเกิดเรื่องโกลาหล เมื่อผืนฟ้ากำลังแยกออก เขตกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับนรกกำลังถูกเปิดขึ้น เหล่าผีร้ายหลุดเข้ามาในโลกมนุษย์แล้วออกอาละวาดมากมายเต็มไปหมด โมหลานตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้า ทั้งที่เรื่องพวกนี้มันควรเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกสามปี ทำไมตอนนี้มันถึงได้เกิดขึ้นแล้ว เหตุการณ์ในชาติที่แล้ว เหตุการณ์ที่เขาหวาดกลัวเป็นที่สุด เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเสียซื่อเหมยไป โมหลานในชาตินี้ตั้งมั่นแล้วว่าเขาจะไม่ยอมเสียซื่อเหมยไปเหมือนคราวที่แล้วอีก เขาจึงลงมือทำทุกอย่างเพื่อปกป้อง ในคราวนั้นหวานหนิงก็ไปดูข่ายอาคมซ่อมแซมส่วนแยกให้ปิดลงเพียงคนเดียวเฉกเช่นในตอนนี้ ชาติที่แล้วเป็นซื่อเหมยที่เอ่ยปากขอไปช่วยอาจารย์ ในใจในชาติที่แล้วนั้น โมหลานคิดว่าอาจารย์อย่างหวานหนิงต้องปกป้องซื่อเหมยได้ดีกว่าเขา เขาจึงส่งให้ซื่อเหมยไปหาหวานหนิง แต่มาในชาตินี้โมหลานรู้แล้วว่าหวานหนิงใจโหดเหี้ยมขนาดไหนไม่เคยคิดถึงสิทธิ์ตัวเอง คิดแต่จะปกป้องชาวบ้าน เขาจึงขอให้ซื่อเหมยอยู่ในข่ายอาคมที่เขาสร้างไว้เพื่อปกป้องเฉวยเมิงกับซื่อเหมย ส่วนตัวเขานั้นจะออกไปช่วยหวานหนิงด้วยตัวเอง ก่อนจากไปโม่หลานกอดเข้ากับซื่อเหมยพร้อมบอกว่าถ้ารอดมาได้เขามีเรื่องอยากจะบอกกับซื่อเหมยให้ได้รู้ด้วย เมื่อไปถึงจุดที่หวานหนิงยืนอยู่ เหตุการณ์รุนแรงไม่ต่างจากชาติที่แล้ว โมหลานจึงต้องใช้วิชารวมพลังกับหวานหนิง แต่เพราะเหล่าผีมีกำลังมากเกินไป โมหลานจึงพ่ายแพ้และทรุดลง ตรงนั้นจึงมีเพียงหวานหนิงที่ยังยืนหยัดซ่อมค่ายอาคมอยู่ โมหลานที่ล้มลงไปแล้วนั้น พยายามเรียกร้องให้หวานหนิงหันมาสนใจเขาสักครั้งก่อนที่เขาจะสิ้นใจ แต่หวานหนิงก็ไม่เคยยอมมองเขาตามเสียงเรียก ความเครียดแค้นจึงก่อตัวขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นชาติไหน หวานหนิงก็ไม่เคยสนใจสิทธิ์ของตนเอง ทำไมกันนะ ก่อนลมหายใจสุดท้ายของโม่หลานจะหมดลง โม่หลานได้เห็นว่าหวานหนิงอยู่ในร่างของสยาซือแล้ว สยาซือที่พยายามบอกให้เขาลืมตาและอดทนไว้ แต่โม่หลานก็ไม่สามารถทนความเจ็บและลืมตาได้อีกต่อไป เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง โม่หลานก็เจอเข้ากับซื่อเหมยเป็นคนแรก โม่หลานยินดีเป็นอย่างมากที่ในชาตินี้เขาสามารถช่วยชีวิตของซื่อเหมยไว้ได้ ซื่อเหมยถามว่าที่บอกว่าจะพูดกับเขาในวันนั้นเนี่ย โม่หลานคิดอยากจะพูดอะไร ยังไม่ทันที่โม่หลานจะได้เอ่ย เฉวยเมิงก็พุ่งเข้ามาในห้องเพื่อบอกข่าวร้ายกับเขา ข่าวที่ว่าหวานหนิงได้เสียชีวิตลงแล้ว และที่เสียชีวิตนั่นก็เพราะว่าหวานหนิงเอาตัวเองเข้าช่วยโม่หลานอย่างเต็มกำลัง โม่หลานทำใจเชื่อไม่ลง ทำไมถึงเป็นหวานหนิงที่ช่วยเหลือเขาจนตัวตาย ในชาติที่แล้วน่ะ หวานหนิงเมื่อซ่อมค่ายอาคมเสร็จก็มีชีวิตรอดไม่ใช่หรอ พอได้คิดมาถึงตรงนี้เขายิ่งฉุนเฉียว เพราะในตอนนั้นหวานหนิงไม่คิดจะสนใจเขา ไม่คิดจะมองเขาสักนิด ทั้งๆที่เขาเอ่ยปากขอร้อง ปล่อยให้เขาตายต่อหน้า เสวยเมิงเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ตะโกนใส่หน้าบอกเล่าให้โม่หลานได้ฟัง ว่าที่หวานหนิงต้องทำแบบนั้นก็เพื่อปกป้องโม่หลาน เพราะอาคมที่ใช้เป็นการใช้พลังคู่ ถ้าเกิดหวานหนิงวอกแวกเพียงนิด โม่หลานอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บหนักมากกว่าที่เป็นอยู่ ในตอนนั้นเองที่ได้ฟัง โม่หลานมันมีสายฟ้าฟาดลงมายังหัว งั้นชาติที่แล้ว ที่หวานหนิงไม่ยอมมองซื่อเหมยเลยสักนิด ก็เพียงเพราะต้องการตั้งสมาธิและต้องการปกป้องซื่อเหมยอย่างนั้นเหรอ นี่เขางี่เง่าแค้นเรื่องราวเหล่านี้กับหวานหนิงมาเป็นชาติได้อย่างไรกัน ยังไม่ทันที่สมองจะกลับมาใช้งานได้ เสวยเมิงก็เอาความจริงเข้าฟาดอีกครั้ง นั่นก็คือหวานหนิงคนที่ไม่เหลือแม้กระทั่งพลังยุทธสักนิด หวานหนิงที่เจ็บหนัก ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแบกร่างของโม่หลานกลับมายังสำนัก ทั้งเดินทั้งคลานกลับมาจนมือแตกตัวแตกไม่เหลือสภาพดีสักนิด และที่ทำไปทั้งหมดก็เพียงเพราะต้องการให้โม่หลานกลับบ้าน เรื่องราวที่หลั่งไหลเกิดขึ้นตีแสกเข้าหัวใจโม่หลานอย่างจัง ในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าหวานหนิงในชาติที่แล้วทำไปทั้งหมดเพื่ออะไร และชาตินี้โม่หลานก็เข้าใจแล้วว่าทั้งสองชาติที่ผ่านมาหวานหนิงไม่เคยคิดรังเกียจเขาเลยสักครั้ง แต่มารู้ตอนนี้มันก็สายเกินไปเสียแล้ว เขาไม่สามารถมีหวานหนิงอยู่ข้างกายให้คอยดุด่าเขาได้อีกแล้ว สามวันผ่านไปแม้โม่หลานจะไม่ร้องไห้คร่ำครวญให้ใครเห็น แต่โม่หลานก็เอาความเสียใจทำให้ตัวเองจมอยู่กับงานไม่ยอมทำอย่างอื่น เพราะเมื่อใดก็ตามที่เขาวางมือลงจากงาน เขาจะไม่สามารถทนความเสียใจที่เกิดขึ้นได้ แล้วมักร้องไห้ลำพังเพียงคนเดียว เขาจมกับงานอยู่ตรงหน้า จมอยู่กับความเสียใจ จนลืมเรื่องของซื่อเหมย คนที่เขาพร่ำบอกว่ารักไปเสียหมด โม่หลานใช้ชีวิตแบบไม่สนใจเรื่องอื่นจนเข้าวันที่เจ็ด อาจารย์เก่าแก่ของหวานหนิง ไว้จุ้ย ก็มาโผล่ที่สำนัก พร้อมบอกว่าจะพาหวานหนิงกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง โม่หลานเมื่อได้ฟังก็ขอเข้าร่วมพิธีการนั้นทันที โดยไม่สนเลยว่ามันจะต้องเสี่ยงอันตรายมากขนาดไหน ขอแค่หวานหนิงกลับมา เขาพร้อมยอมจะทำทุกอย่าง เขาขอเพียงเท่านั้น แต่มีเรื่องเดียวที่โม่หลานหนักใจนั่นก็คือ การให้กลับมาเกิดนั้นไม่สามารถบังคับจิตวิญญาณได้ จะต้องให้จิตวิญญาณของหวานหนิงสมัครใจและกลับมาด้วยตนเอง โม่หลานตามหาจิตของหวานหนิงไปเรื่อย จนในที่สุดเขาได้เจอกับส่วนหนึ่งของจิตของหวานหนิง ครั้งนี้เขาไม่ได้ค้นพบแค่ดวงจิต ที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากการช่วยเหลือเขา แต่เขาพบเข้ากับกล่องความลับ เมื่อเปิดมันออกเขาถึงได้รู้ว่าเกี๊ยวน้ำเผ็ดที่เขาชอบหนักหนาที่จริงแล้วมันเป็นฝีมือของหวานหนิงไม่ใช่ฝีมือของซื่อเหมย แต่เพราะหวานหนิงในครั้งนั้นไม่อยากให้มันถูกเททิ้ง จึงได้เอ่ยปากวานซื่อเหมยเอาไปให้เขา โม่หลานยืนโง่เง่าน้ำตาไหลพรากมองดูหวานหนิงที่ลงมือเข้าครัวอย่างเงอะงะเพื่อทำเกี๊ยวปลอบขวัญเขา ตอนนี้โม่หลานตาสว่างแล้วว่า อาจารย์ไม่ว่าจะชาติไหนก็ใส่ใจเขา ที่ผ่านมาอาจารย์ล้วนแต่ใช้หน้าตาของความเย็นชาฉาบความอบอุ่นนี้เอาไว้ ยิ่งเห็นภาพนี้โม่หลานก็ยิ่งพยายามตั้งมั่น ทำทุกอย่างเพื่อให้หวานหนิงกลับมาเกิดให้จงได้ เขาจึงรีบเก็บวิญญาณหวานหนิงเข้าโคมวิญญาณ ก่อนจะไปตามหาอีกสองจิตที่เหลือในปรโลก เมื่อไปถึงปรโลกเขาก็เจอเข้ากับจิตที่สองของหวานหนิง จิตนั้นอยู่ในหอป่วย เขาจึงเก็บกลับมันเข้าโคมได้ง่ายปัญหาต่อมาที่หนักจริงๆ คือจิตที่สามที่อยู่ในห้วงอเวจี จิตที่สามของหวานหนิงถูกขังอยู่ในบ้านจอมมารที่สี่ เพราะจอมมารที่สี่สนใจในตัวหวานหนิงจึงเอาจิตเขามาขังเอาไว้ หวังขืนใจร่วมหอ แต่โชคดีที่โม่หลานมาเจอเข้ากับหวานหนิงเสียก่อน เรื่องเหล่านั้นจึงยังไม่เกิดขึ้น หวานหนิงเมื่อเห็นหน้าโม่หลานก็โกรธเกรี้ยว ที่เขาโกรธเพราะเขาเสียใจ เขานึกว่าโม่หลานตาย และตัวเองไม่สามารถช่วยโม่หลานได้สำเร็จ โมหลานจึงเอามือของหวานหนิงมาจับที่หัวใจที่เต้นตุบของเขา หวานหนิงจึงเข้าใจแล้วว่าที่โม่หลานลงมาเนี่ยก็เพื่อช่วยตัวเอง โม่หลานนั่งคุกเข่าต่อหน้ากล่าวคำขอโทษ ขอให้หวานหนิงให้อภัยที่เขาเอาแต่พูดจาไม่ดีใส่ทำไม่ดีใส่ โม่หลานสัญญากับหวานหนิงว่าถ้าครั้งนี้หวานหนิงยอมกลับไปกับเขา เขาจะไม่ดื้อกับหวานหนิงอีกเลย หวานหนิงดีใจเป็นอย่างมากจึงยอมตามโม่หลานกลับไป ระหว่างทางพวกเขาต้องต่อสู้กับจอมมารสี่ แต่ด้วยความสามารถของทั้งสอง แม้หวานหนิงจะไม่เหลือพลังยุทธ แต่ก็สามารถบังคับแส้ของโม่หลานได้ ด้วยโม่หลานยอมให้หวานหนิงเป็นนายของแส้ตัวเองด้วยอีกคนหนึ่ง ทั้งสองในที่สุดก็กลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง เมื่อมาถึงโลกมนุษย์ โมหลานก็กอดจิตของหวานหนิงไว้แน่น พร้อมคะยั้นคะยอให้ไหว้จุ๋ยรีบเดินทางเพื่อไปทำพิธีปลุกชีพของหวานหนิง ไหว้จุ๋ยบอกว่าไม่ต้องรีบหรอก เพราะกว่าจะฟื้นได้อย่างเร็วก็ห้าปีนั่นแหละ อันนี้ก็คือจะจบเล่มสามนะคะ บอกเลยว่าเล่มเนี้ยเป็นเหมือนแบบเล่มแพนโดล่าความลับแตกกระจายหมด ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาคิดมาตลอดว่าซื่อเหมยคือคนที่ดีกับเขาดูแลเขา กลายเป็นว่าเกี๊ยวน้ำนั่นน่ะจริงๆแล้วหวานหนิงเป็นคนทำแต่ไม่กล้าเอามาให้เพราะกลัวว่าโมหลานจะไม่ยอมกิน เล่มสามเรียกว่าเป็นฉากเรียกน้ำตามาเต็ม มีสามร้อยหน้าร้องไห้ไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบหน้า แต่ยังโชคดีว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าที่เหลือร้อยหน้าเนี่ยเป็นฉากเรียกเบาหวาน ส่วนอีกห้าสิบหน้าเป็นฉากต่อสู้ จึงค่อยเยียวยาหัวใจและซับน้ำตาให้แห้งได้ ตัวเราเองเนี่ยค่ะ เมื่ออ่านจบยังคงเชื่อว่าซื่อเหมยคือต้นเหตุของบางอย่างในเรื่องนี้ และมั่นใจด้วยว่าไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามซื่อเหมยก็มีใจให้โม่หลาน เพราะปากร้ายของเราเสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะคะ <laughs> ยังไงแล้วจบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับในเล่มหน้าค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย